กลับมากันเนาะ
ใช่
ไปทางเนี้ย
เอาเลย
ต้องเลี้ยวทางอำเภอ เลี้ยว
มันก็งงกับพี่กัน
เออตอนแรกกูไปทางนู้น
สวัสดีค่ะ
เลี้ยวไปแล้ว กูก็เลี้ยวนี่ เทไม่เลี้ยวไป มันเบอร์
ขอบคุณชาฮิแลมข้างเค
ไม่รู้มันหนูว่าเราไปตรงนี้ ว่าตัดไปนี่ตัดไปนี่อะไร
ร้อนครับอยู่ในรถ สวัสดีค่ะ โอ้ย ต้มเตี้ยม ลืมทาครีมหลัง ใครส่งข้อความอะไรมา ห้องพี่เปียมมา ติ้ง ชื่ออะไรเหรอคะ ชื่อปลาค่ะ พี่ตุ้ม หนูเพิ่งไปคอมเมนต์พี่ตุ้มมาเองอะ พี่ตุ้ม หนูเพิ่งคอมเมนต์พี่เมื่อกี้เนี่ย หนูคอมเมนต์พี่เสร็จ หนูดูคลิปพี่เสร็จ หนูก็ออกมาไลฟ์เลย หนูดูคลิปพี่จบเมื่อกี้เนี่ย หอยดำอะ แต่แอคเคาท์หอยดำอะหนูพิมพ์ไปนานแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้นี่แอคเคาท์เนี้ยหนูเพิ่งจะคอมเมนต์ไป บอกว่า เด็ดที่น้ำจิ้มลำแต๊ๆเจ้า คอมเมนต์ดีๆมั่ง เดี๋ยวเพื่อนจะด่าเอา พี่ตุ้มสวัสดีค่ะ นั่นแหละหนูกดคอมเมนต์แล้วหนูก็ขึ้นไลฟ์เลย
มาหลับคน
พี่ตุ้มทำไมไฟแช็กที่บ้านเขา ที่บ้านพี่ตุ้มน่ารักจังอะ คุณสวัสดีค่ะ คุณ สวัสดี ชื่ออะไร ชื่อปลาค่ะ ปาลีค่ะ ปาลีค่ะ ชื่ออะไรพี่ลีเขาถาม ชื่อลีครับ ชื่อลีครับ พี่ตุ้มไฟแช็กที่บ้านพี่น่ารักจัง ใครส่งข้อความอะไร ส่งมาที่พี่เปียมอะ เห็นข้อความเราไม่มี คุณตินโต ติน คุณตินโต ทางสั่นนิดนึงนะคะทุกคน คุณอะไรอะ คุณอะชื่ออะไร <coughs> เอ้าข้อความแจ้งไม่หยุดเลย ข้อความเครื่องไหนเนี่ย เห็นละ ไม้ขีด ไฟก้า โอ้ไม่ขีดเลย มีรูปนะ หน้าแบบเซ็กซี่อ่ะว่าจะคอมเมนต์อันนี้แหละแต่ขี้เกียจคอมเมนต์ มันอะไร <laughs> มันเซ็กซี่อ่ะพี่ตุ้ม ไม่ไฟเช็คอะไร รูปหน้าปก ก็สวยสวย ไม้ขีดไฟก้ามันอันใหญ่มากโอ้ เมืองไทยเขาไม่ใช้โอ้นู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  ละเอียด
เล่นตอง ลัง
ไม่รู้เห็นแล้วเราอยู่ จำรถเราได้ พี่ไปไหนหรอครับช่างวัดช่างวัดไปดูการแข่งว่าวค่ะ จะไปดูการแข่งว่าวที่ อำเภอรัตภูมิค่ะตอนนี้อยู่หลังอำเภอค่ะ เออ <coughs> บ้านมะขามค่ะบ้านทุ่งมะขาม จะไปดูการแข่งว่าวค่ะวันนี้จะมีลำบงเวียนคกด้วยเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ยทุกคนมองไม่เห็นคอมเมนต์นะทุกคนนะ เดี๋ยว แสงมันก็ส่องอ่ะแล้วก็อยู่บนรถสั่นเลย สวัสดีทุกคน ขอบคุณหัวใจกอดๆจ้า คุณ พี่ตุ้ม2 วันพี่
อาทิตย์นี้
พี่ เดี๋ยวหาแว่นตาก่อนนะทุกคน พี่ไม่ได้เอาลงเอาไม่เอาแว่นตามาแล้ว โอ้ย คนทางมันขรุขระมากเลยนะ โอ้ขอโทษขออภัยเด้อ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  เด้อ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  โอ้ย จะพาไปดูการแข่งว่าววันนี้แข่งวันสุดท้ายพี่ตุ้มตาลายไหมเนี่ย เออ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ คุณอ้ายนี่เราเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่านี่คุณอ้าย คุณอ้ายเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม คุณอ้าย คุณอ้ายก็ทำช่อง YouTube นี่ ใช่ไหม โอเค พี่ตุ้มอยู่ไม่นานไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หนูไลฟ์ไปถึงเที่ยงคืนคืนนี้ คืนนี้หนูไลฟ์ถึงเที่ยงคืนค่ะ 4:30ถึงเที่ยงคืนค่ะ 4 โมงถึงเที่ยงคืนค่ะ <laughs> ไลฟ์ให้คนด่าไปเลย <laughs> 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ อุ้ยงง เท่าที่จะช่วยได้โอเค รับแซบ หนูรู้แล้วนะ คุณอ้าย สวัสดีคุณอ้ายนะคะเราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าคุณอ้ายเนี่ย อ้ายก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันเนาะ คุณคนนั้นไปไหนแล้วอะเขาถามว่าชื่ออะไร แล้วก็คุณใครเมื่อกี้นี่คุณวัด คุณวัด สวัสดีค่ะ คุณวัด คุณอ้ายนี่เราเป็นเพื่อนกันนะเขาทำช่อง YouTube ด้วย คุณอ้ายเนี่ย AI AI เนี่ย คุณ AI AI เนี่ย สวัสดีค่ะ AI AI อ่านว่าอะไรพี่ตุ้ม เที่ยวคืนไทย4 โมงเช้าออสเตรเลีย <laughs> อ๋อโอเค ก็นั่นแหละหนูไล่ไลฟ์ถึงเที่ยงคืนก็พอดีพี่ตื่นมาพี่ก็มาดูตอนที่หนูลงไลฟ์พอดี <laughs> ก็พี่ไปนอนก่อนไง ก็เดี๋ยวสักพักพี่ตุ้มก็ไปนอน นอนเสร็จแล้วตื่นมาพี่ก็มาหาหนูด้วย มาบอกมา Good Morning ด้วย ไม่เห็นไหมเหรอ
อ่าอ่า อ่าใจบ้าง
มามามา ไม่เอา
อ่ะ ก็เผื่อบอกกับหลอดอยู่
ไม่ถ้าจะมากับมาเลยพี่แรงปานนั้นแหละ
ฮะ ไม่กับมาตามหาอะไรลูกก็จะ
สวัสดีค่ะคุณสร้อย ดีค่ะ ค่ะ ดีดีค่ะ ตามนั้นแหละ ไม่ยุ่งช่องอื่น เที่ยงคืน 4 โมง <laughs> โอเค โอ๊ย โอ๊ย พี่ตุ้มใกล้จะนอนหรือยัง มันทำงานอะไรก็นั่นแหละให้ถึงวัน300อะ ทำก็ทำกินอยู่กันถ้ากินอยู่กันก็วัน200เท่านั้นแหละ เลิกงาน ทำได้ตามงาน กินหกเอาร้อย200ก็ไม่มากเว้ยแล้ว ใส่ทีนี้ใส่ไม่เปลี่ยนสักที ไม่ จะคิดว่า เขาไม่รู้ เลี้ยงลูกแบบไอ้เช่นไปตลอดไม่ได้นะ นางแกะของถ้าเรามาอยู่ไม่คุ้มมันก็ทำไม่ได้หรอกมึงไปเอาของกับลูกสองคนนะ ไปเอากันสองคนนะ เราไม่ไปซะ ลองแน่ดิ มันจะมาหนังงานกับเราตลอดเรา ไปไม่ได้กู นอนเบียร์เสียอยู่นอนคนเดียวอึดอัด แกที่บ้านเราไม่มีคนคุ้มมันทำไม่ได้หรอกว่าเออมันจะทำคนเดียวได้เพื่อ
ไอ้กว่าเปลวของมันแล้วมันทำเกลียวทำอะไร ต้องเกลียวตรงไหน ของมันเลย
โอนสวัสดีค่ะ
งาน
หืม
ไม่ได้ ทำงานตรงนี้ก่อน
ยาอ้นสวัสดีค่ะ ยาวันวาน หมูห่อ สวัสดีค่ะคุณสร้อย สวัสดีคุณสร้อยนะคะ นอนอยู่แต่ยังไม่หลับ โอเคพี่ตุ้มไม่เป็นไร นอนเลย ถ้าหลับก็ bye bye เลย ไม่เป็นไร หนูเข้าใจพี่ตุ้มทุกอย่างเลยพี่ตุ้มเออ หนูเข้าใจ แล้วหนูก็ตกหลุมรักพี่
ลองครับผม
หนูเข้าใจ วันนี้หนูเห็นพี่ใส่ชุดอยู่บ้านสีส้มสวยเนาะ แล้วก็เซ็กซี่ด้วยอ่ะ
เราตัวก้ามากันเลย
เปิดหัวไหล่นิดๆแต่บ้านนั้นเขาไม่ให้ข้าวมาให้หรอกน้องไปข้าวลูกข้าวกับเขาน้องว่าเขาเข้าห้องไหนวิทย์อ่ะต้องหมอถามข้อข่าวข้อข่าวข้อข่าวเขาอยู่
ว่าเราตัวก้ามากัน นั่นแหละ
ทุกคนก็อยู่ทำไมมีคนไม่ผือเลย
นั่นแหละ
เขารำคาญนะว่าเขาไม่ให้ข้าวเลย
นี่ก็เราตัวก้า
นั่นแหละ ข้อข่าวก็ผือถ้ามีคนอยู่อยู่ แล้วงานของระดับนายกใจไม่มีห้องน้ำไม่ข่าวถึงคนมาจากไหนมัง งานก็ใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันนะทุกปีทุกปี แล้วตรงไหนที่ลมลมมิดนะ แล้วตรงนี้ก็ได้นี่ใต้พลัง ไม่มีใครมาเลย
จนหน้าบ้านนู้นไม่ต้องเดินไกล
น้อยหรอ
ที่นู้น
ที่ไหนล่ะ
ฟังเนาะ
เราไปแข่งอะไร
นั่นแหละจะตรงนั้นก็ได้
นี่มาที่เดิมนี่พี่ลม
ไปลมไปเดี๋ยวลงไปกับไปตายก็ตาย ต้องเอาที่ลมนะ ผมนี่ลมมาแล้วนะ ได้เดี๋ยวตรงนี้
ถึงแล้วค่ะงาน
ลำบากอะไรมาของหนาตึงก็ป้า มาบริการ
เจอตรงนี้มาเลยเขาไปแข่งไหนกันนะ
นั่นเลย
เห็นเงียบจัง
ไม่รู้
เอาแข่งกันเสร็จแล้วเหรอ
ไม่รู้แล้ว ก็ไม่รู้ก็ว่าง ปากเดียวไม้เหรอ
อะไรเขาชิงกันเสร็จแล้วเหรอ รถน้องเตอร์ก็ไม่เห็น เขาชิงกันเสร็จแล้วเหรอทุกคน พี่ตุ้ม โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูเขาแข่งว่าวกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน เตรียมตัวลงก่อน บอกอาลีชักว่าวให้ชนะนะ <laughs> อุ้ยง่ายนิดเดียว อุ้ย เน็ตปลาไม่ค่อยดีเนาะ ไม่ใช่พี่ตุ้ม อันนี้มันเข้ามาในบ้านนอกนิดนึงอ่ะ หนูใช้เน็ต 5G แรงอยู่นะ
โอเคอยู่ข้างใน
แต่ว่ามันแบบข้างในพื้นที่ตรงนี้มันอาจจะแบบบ้านนอกกันดารนิดนึง
กินเนี่ยไก่ก่อนนะ นี่ ร้อนตกเลย
ไปแข้งไหน
นั่นข้างในนู่น
มึงทานเนี่ย
ไปเก่งไงเนาะ
อันนี้เขาไม่แข้งเหรอ
ไม่โดนดิ งอแก๊งอยู่ข้างใน เข้าไปจริงข้างในนู้นมาของพี่ ข้างในนู้นดีจริงมันไม่มีเสียงเพลง ลมแรงไงก้อนหนึ่ง
พี่ตุ้มแป๊บนึงนะ พี่ช่วยยกนี่ด้วยนะ ไปไป
จะฟัง
จีหอยดิ ปลาก่อนจอดน้องกรณ์
แบบ มากินไก่อ่ะ
พี่กับเมื่อกี้ที่พี่เงียบอะพี่กำลังคอมเมนต์ช่องน้องกรณ์อยู่ ดูของพี่ตุ้มจบแล้วก็ไปดูของน้องกรณ์ ทานบาร์บีคิวบ้านพี่ตุ้มเมื่อกี้ พี่ตุ้มจีหอยไม่ใช่เหรอ ไปทานบาร์บีคิวคลิปเก่าใช่ไหม เอาครีมนี้ไปกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ตุ้ม หนูกำลังเตรียมตัวอยู่
ทำแบบ
ท่านเด็กโอ้ย ความคิดมีกันนั่นแหละ
อ่ะเดียว ไหนโอเคมาตอกเก่งด้วยไหม เอาเก่งด้วย
บาลี
เออจิ้งเจมเหรอจิ้งเจมเหรอมันนี่ จิ้งเจมอยู่ใช่ไหม ไปจิ้งเจมอยู่
ไปตามเด็กเลยเด็กอีลู
แล้วมันไม่รู้คืออะไรเปล่านี่เบิร์นมาแกล้งเมาอยู่ มันแกล้งกันเบอร์ หนองตายก็มันจะกว่านี่
แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะหนูเตรียมตัวอยู่ ไปแล้วไปแล้ว ถือตะกร้ามาด้วย ถือไอ้นู่นมาด้วย ปาหลี เอาตะกร้ามาด้วยนะ ไปไหนเนี่ย เอาสาดด้วย ตอบมาดีๆ ตอบมาเลย ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ไอ้ไร พี่ตุ้มเน็ตหนูไม่ดีเหรอ?